ครับสวัสดีครับวันนี้เปลี่ยนแบต รีโมทของรถ Grand Carnival นะครับเปลี่ยนง่ายๆเปลี่ยนเองครับ เริ่มจากถอดกุญแจจากด้านหลังนะครับ แล้วก็เอาปลายกุญแจนะครับเสียบเข้าไปในร่องตามรูปเนี่ยครับ เสียบให้ตรงนะครับอย่าเสียบร่องผิดนะครับ แล้วก็ใช้มือ จับให้แน่นนะครับแล้วก็บิดนะครับ สังเกตนะครับ วางกุญแจให้ถูกนะครับบิดแป๊บเดียวมันก็ หลุดนะครับหลังจากที่ได้ร่องข้างๆที่มันอ้าออกแล้ว ก็บางคนก็สะดวกใช้มือที่มีเล็บหน่อยอย่างผมไม่มีเล็บเนี่ยครับก็เลยต้องใช้ปิกกีตาร์หรือว่าพวกการ์ดบัตรอะไรที่ แข็งๆหน่อยนะครับดัน ขอบๆให้มันเกิดร่อง นะครับเสาะร่องไปนิดนึงครับเปิดร่องให้มันกว้างขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะแกะง่ายขึ้นนะฮะใช้มือใช้เล็บไปนิ้วหน่อยก็ดันออกแล้วครับ ตอนเปิดช้าๆนะครับเพราะว่า เดี๋ยวแผงวงจรด้านขวามือเนี่ยมันจะหลุดดูสังเกตถ่านนะครับแบตเตอรี่ที่เป็น CR2032 เนี่ยครับรุ่นนี้ มันจะต้องหงายขึ้นส่วนตัวแผงวงจรนะครับลองดูให้ดีนะครับ จะต้องให้อยู่ในร่องเดิมนะครับ พอมาถึงการแกะถ่านออกนะครับ ต้องหาที่เป็นไขควงปากแบนนะครับมันจะเป็นการช่วยแกะง่ายที่สุดแล้วครับลองมาหลายอย่างและมันไม่ work เท่ากับไขควงปากแบน อย่าลืมนะครับการเอาแบตเตอรี่ก้อนใหม่ มาวางเนี่ยอย่าวางผิดด้านนะครับ ผมลองเอา Panasonic CR0232 นะครับมาใส่กับด้านเดิมนะครับให้ตรงตามที่เราแกะมานะครับ แล้วก็วางให้เรียบร้อย ยัดให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นก็เอาตัวรีโมทอีกด้านหนึ่งประกบ วิธีประกบก็ เอาด้านที่มีถ่านนะฮะให้อยู่ด้านบนส่วนแผงวงจรให้อยู่ข้างล่างนะครับก็จะดีมาก ประกบตั้งแต่ด้านในสุดนะครับแล้วค่อยๆไล่มาถึงปลายที่ อีกด้านเนี่ยครับค่อยๆไล่ประกบแคบๆไปเรื่อยนะครับ ให้มันชิดกัน นะฮะ นะครับให้ชิดทุกมุมนะครับ เรียบร้อยนะครับแนะนำซื้อแบตเตอรี่นะฮะก้อน10 บาท20 บาทผ่านระบบออนไลน์ต่างๆเนี่ยไม่แนะนำนะครับไปร้านที่เชื่อถือได้ดีกว่าครับอาจจะเป็นก้อน30 40 50เนี่ยยังไงก็เป็นแบตเตอรี่แท้มั่นใจดีกว่าครับส่วนไดโซที่เจอมาก็ยังไม่กล้าใช้ครับ ถึงจะเป็น3ก้อน60 บาท ก็เราใช้ Panasonic ดีกว่าครับเพราะรีโมทที่มาจากโรงงานก็ ใช้แบตเตอรี่ Panasonic นะครับถ้าเราประกอบตัวรีโมทเสร็จเรียบร้อยนะครับเรียบกริบนะครับไม่มีรอยอะไรกุญแจเสียบได้เนี่ยแสดงว่าเราประกอบกับ ถูกต้องนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากด้วยครับขอบคุณครับ